สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเทน่าปลากัดป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาช้อนปลากัดที่เดิม หันไปดูเลยครับ ที่เดิมของคลิปแรกที่เราไปช้อนนะครับ แต่วันนี้ผมจะเอาเด็ดกว่าเก่าผมจะหาเดินหาตั้งแต่ ตรงนี้นะครับแถว แปลงนี้แปลงนี้แปลงนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ครับ นั้นเราไปดูกันเลยครับผม เราก็ได้เดินมาถึงหนองนะครับเราก็จะไปดู เดินไปหา เลยนะครับผม โอ้โห น้ำยังท่วมเหมือนเดิมเลยครับ งั้นเราไปดูอ่อนแรกกันเลยครับ
รอดี
ครับ แล้วผมก็เดินมาได้ตัวเดียวนะครับแต่ไม่ใช่วอร์ดนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปลากัด วอร์ดเพิ่งแตกนะครับ ครับผมเราไปตามล่าหาวอร์ดกันครับผม ครับ น้องเดี่ยวก็ได้เจอปอดไอ้วอร์ดแล้วนะครับสองวอร์ดครับผมไปดูครับ
พี่เกหล่อมากครับ
น้องเดี่ยวเจอวอร์ดแล้วนะครับไปดูเลยครับผม
มาแม่มางมไปเจ้านะ
ไหนครับผม
แม่นหมอ ปูเตะใด
แล้วกล้องเข้าไป
ปูเตะน่ะปูเตะเห็นบ่เห็นบ่
ใส่บอีวอร์ดนึงนะ
มันปูเตะ
อืม มีตัวหรือเปล่า เฮ้ยบอด บอดสวยนะนี่
ว่าจะมาเดียวกูไปแล้วเนาะ
ฝนมันตกครับผมก็เลย บอดมันก็เลยแตกนะครับไม่เห็นตัวครับเราต้องล่อแล้วนะครับผมมีตัวล่ออยู่
เฮ้ยเฮ้ยเอาของเที่ยวมาของเดียว
เราต้องล่อล่อไปก่อนครับผม ไปเราไปตามล่าหาบอดต่อไปก่อนครับผมแล้วเข้ามาดูครับ ครับมาดูครับเจอแล้วครับบอดครับ บอดสีแดงเลยครับตัวนี้สวยมากเลยครับผม มาดูนะครับท่านผู้ชม ดูครับ เห็นไหมครับบอดนี้สวยมากเลยครับ เดินมาตั้งนานครับเพิ่งเจอครับ เอ้าไม่มีตัวครับนี่เอ้ยเจอแล้ว โอ้ย เจอแต่กระโดงครับผมเฮ้ยเข้ามือเลยครับ ดูครับดูครับท่านผู้ชม เข้ามือแล้วครับ ได้แล้วครับ ตัวนี้สวยนะครับผมสวยเลย เดี๋ยวผมเก็บใส่ก่อนนะครับ ตรงนี้มีอีกหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองช้อนดูก่อนนะครับ เผื่อจะมีเล่ร่อนบ้าง ในสุด เดินมาตั้งนานก็เจอนะครับผม งั้นเราไปเจอกันบ่อต่อไปเลยครับผม ครับมาเจอครับมาดูครับมาดูครับเจออีกบ่อแล้วครับผม บ่อนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่เป็นบ่อสีแดงนะครับผม ดูครับท่านผู้ชม มาดูเข้ามาดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมช้อนให้ดูท่านผู้ชมดูเลยนะอีกข้างมือผมถือปลาไว้อยู่นะครับผมก็เลยช้อนมือเดียว เฮ้ย เจอแล้วครับผมโอ้โห สวยครับผม เขียว วอดไม่แตกเลยครับผม โอเคได้สองตัวแล้ว ใส่ไว้ เราไปเจอกันวอร์ดต่อไปครับ ครับ ผมมาเจอ วอร์ดเล็กๆนะครับไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับ ผมเห็นแค่นี้อะครับนี่แค่นี้ แต่ผมว่าน่าจะมีตัวนะครับ เฮ้ยผมเจอตัวแล้วโอ้โหใหญ่เลยครับ ช่วย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้ โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ วอร์ดที่มันแตกนะเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกนะครับ ตัวนี้ใหญ่ครับสามตัวแล้วครับนี่ สามตัวครับนี่วอร์ดตัวที่ได้ใหม่ๆนะครับ อีกตัวก็อยู่ในขวดนะผมยังไม่ได้เอาขวดมาเลยครับให้ตากล้องไปเอาให้ก่อนนะครับผม แล้วเจอกันวอร์ดต่อไปครับ ครับเราก็ได้เดินมาก็เจอวอร์ดกันนะครับมาดูครับ วอร์ดตัวนี้ก็วอร์ดเล็กมากเลยครับผม ดูครับ แค่นี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองหาดูก่อน ต้องใช้สมาธินะครับ มีตัวไหมครับเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วตัวเล็กมากเลย โอ้ไปแล้วไปแล้ว ได้แล้วครับผม ตัวเล็กครับ สงสัยจะได้ปล่อยครับตัวนี้ตัวเล็กมากเลยครับผม ปล่อยนะครับที่เดิมครับแต่บอดนี้ ฟองใหญ่มากเลยครับผม งั้นผมขอไปหาวอร์ดต่อไปก่อนนะครับ ครับอันนี้เป็นวอร์ดตากล้องผมเห็นนะครับมาดูครับ วอร์ดเล็กนะครับ แต่รู้สึกว่าผมเห็นเจอตัวปลานะครับเนี่ยเนี่ยโหตัวเล็กครับ ตัวนี้ก็ตัวเล็กหน่อยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่ตัวเล็กเท่าไหร่นะเนี่ยใหญ่อยู่ครับ ดูครับอันนี้วอร์ดตากล้องผมเจอครับ มือสวยครับผมตัวนี้ไปเก็บใส่ขวดครับผม ดีใจมากนะครับผมนึกว่าวันนี้จะไม่ได้เลยนะครับ ว่าจะไม่ได้ให้ ท่านผู้ชมดูเลยนะครับวันนี้ก็ ยังดีที่เจอนะครับผม งั้นเราไปเจอกันวอร์ดต่อไปเลยครับ ครับ สุดท้ายเราก็ได้ประมาณสี่ห้าตัวเองนะครับวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ถือว่ามีแต่ตัวสวยๆอยู่นะครับ งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ